วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ขอยาหน่อย
คุณคิดว่าเป็นฝีมือคนในบ้านเหรอคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยเชื่อผมเถอะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
คุณพ่อกำลังจะหมายความว่าไอ้มือปืนเนี้ยมารู้ตารางเวลาของคุณพ่อหมดเลยเหรอคะ
ใช่ และไอ้คนคนนี้เนี่ยมันต้องร่วมมือกับไอ้มนูนด้วย
ผมเห็นด้วยนะครับคุณพ่อตา ผมคิดว่าพวกมันรู้ความเคลื่อนไหวของเราภายในบ้าน ไม่งั้นมันคงไม่ไปดักรอเราที่วัดได้หรอกครับ
แต่นี่คือครอบครัวเดียวกันแท้ๆจะทำร้ายให้ถึงชีวิตกันเลยเหรอคะเนี่ย
ผมก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้น แต่ แต่เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าณวันนี้เนี่ยครอบครัวของเราเนี่ยมันแตกออกเป็นเสี่ยงๆแล้ว และไอ้รอยแตกเนี่ย มันกระจัดกระจายจนไม่มีทางที่มันจะกลับมารวมกันเป็นแผ่นเดียวกันได้อีก นับตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องกับยายลิน นับตั้งแต่วันที่เรารู้ว่ายายแนท ยักยอกเงินมูลนิธิ มันชี้ชัดเลยว่าทุกคนมีความโลภ มีความต้องการ จนทำให้ลืมนึกไปว่า เรามีสายเลือดเดียวกัน
คุณสงสัยใครอ่ะ
ผมไม่มั่นใจคุณ ผมว่ามันน่าสงสัยหลายคน แต่ผมอยากให้คุณช่วยจับตาดูคุณพราวแล้วก็คุณแนทเดี๋ยวผมจะเป็นคนดูคุณตุลแล้วก็คุณพิษณุเอง
อืม คุณ กินยาก่อน
คุณคงจะเป็นห่วงคุณพ่อตามากใช่ไหม
คุณพ่อฉันก็ห่วงนะคุณ แต่ฉันไม่อยากเชื่อเลยอะ ว่าคนที่สายเลือดเดียวกันจะกล้าทำแบบนี้ได้ลงคอ
ถ้าคุณรู้อย่างนี้แล้วคุณยิ่งต้องดูแลตัวเองให้ดีรู้ไหม อย่าไว้ใจใครเด็ดขาด
คุณก็เหมือนกันแหละ ต้องระวังตัวเองให้ดีฉันไม่อยากเห็นคุณเจ็บตัวแบบนี้อีกแล้วอะ
ขอบคุณนะคุณ แต่ว่า เมื่อไหร่คุณจะเอาเท้าคุณออกจากเท้าผมอะ
คุณก็ไม่บอก ทนอยู่นั่นแหละ
ผมไม่อยากขัดคุณนะคุณ เห็นคุณกำลังอิน
<laughs> เจ็บไหม
มาคุณ ขอยาหน่อย
โอ๊ยโอ๊ย ได้ทีแล้วเอาใหญ่เลยนะ ดีดด้วยเลย
สักนิดสักหน่อยก็ไม่ได้
ชักเยอะชักเยอะเดี๋ยวนี้ชักเยอะชักเยอะ
งามคัก งามคักงามแน่ ผู้สาว ขอหอมแน่
คือเธอใช่ไหมที่ฟ้าส่งลงมา
แอป วันดี สนุกฟรีดีทุกวัน แอปเดียวที่รวมละครซีรีส์วาไรตี้ซิทคอมจากช่องวัน สามสิบเอ็ด ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม เอ็ม ที วี หรือ Change ดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ
ในวันที่เราได้พบกัน
ทั้ง